สวัสดีค่ะ มีเวลานั่งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ในห้องเก็บของนะ รอลูกค้าอีกสองห้องนะคะ ลูกค้าจะออกนะคะ ก็ลูกค้า check out late นะคะ ก็คือ check in late แล้วก็ check out late นะคะ เราก็รอนะคะ หายไปนานมากนะคะ หายเกือบครึ่งเดือนไหม ช่วงที่แบบว่าฝึกงานเป็น ansvar นะคะ ฝึกงานอยู่นะคะทุกคน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งเป็นของตัวเอง แม้แต่วันหยุดอะช่อยังไม่สามารถที่จะหยุดได้นะคะ ด้วยความที่ช่ออยู่บ้านไกลนะคะ เดี๋ยวจะเท้าความให้ฟังก่อน ตอนแรกอะช่อเคยปฏิเสธนะคะ ที่จะไม่เป็น ansvar นะทุกคน ก็คือเป็นผู้ช่วยหัวหน้านะคะ เราก็ปฏิเสธมาตลอดว่าเราไม่อยากเป็น เพราะว่าเรารู้ว่าการที่จะเป็นแบบเนี้ย มันต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนบอกว่าช่วยหน่อยนะ เราไม่มีคนแล้วจริงๆ แล้วไม่มีคนที่จะแบบว่าสามารถสื่อสารหรือว่าสามารถจับคอมได้ เราก็โอเค เราช่วย แต่ว่าเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่กดดันเรามาก เราก็จะทำ แต่ถ้ามันกดดันเรามากอะเราก็จะไม่ทำนะ เราพูดอย่างนี้ เราก็พูดแบบ พูดเขาเรียกอะไรนะคะทุกคน ก็คือพูดให้เพื่อนร่วมงานนะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปเราก็จะไม่ทำนะ แล้วทีเนี้ยพอเราตกลงกันไว้แบบนี้ปุ๊บช่อก็เริ่มทำนะคะ เข้างานก่อน ช่อต้องเข้างานก่อนพนักงานนะคะ ครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะมาดูรายชื่อว่าวันนี้ใครมาบ้าง วันนี้ใครพนักงานคนไหนมา วันนี้มีกี่ห้อง ก็คือต้องมาก่อนล่วงหน้าน่ะ ครึ่งชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าช่อมาก่อนเวลาตลอดชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะมานั่งคอมแล้วมาดูว่าพนักงานที่มาวันนี้มีกี่คน แล้วป่วยกี่คน ไม่รับสายกี่คนอะไรอะไรอย่างเงี้ยช่อต้องมาดูทุก ๆ ครั้งที่ช่อมาทำงานนะคะ ห้องเราต้องแจกห้องให้กับพนักงาน มีห้องแล้วก็ต้องมีชั้น มีกี่ชั้น มีกี่ห้อง เราต้องแจกให้เท่า ๆกันนะคะ แล้วทีนี้พอแจกห้องแจกอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็แบบว่า คือมันเยอะนะทุกคนนะคะ แม้กระทั่งประชุมกับพนักงานของโรงแรมนะคะ ช่อเป็นพนักงานของบริษัทที่โรงแรมเช่า หรือโรงแรมจ่ายให้บริษัทของช่อมาทำความสะอาดให้ ช่อต้องไปประชุมทุก ๆ ชั่วโมงนะคะ ช่วงที่บริษัทไอ้ช่วงที่โรงแรมไอ้ช่วงที่พนักงานของโรงแรมเขาเรียก ช่อต้องวิ่งทันที เขาบอกว่า Vi har möten ก็คือต้องไปตอนนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ช่อต้องวิ่งไปตอนนั้นเลย เพราะว่าคนที่เขาประชุมอ่ะเขาจะมีเวลาให้เราน้อยมากในการที่จะมาประชุมกับบริษัทของเรา การที่ช่อจะสั่งของจากบริษัทอย่างพวกกระดาษทิชชู่ถุงมืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ช่อต้องได้ลายเซ็นจากพนักงานของโรงแรมนะคะ ที่เขาทำงานเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้า แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่เราก็ต้องรอช่วงที่เขาทำงานแล้วเราหยุดแล้วเขาบอกว่าฉันจะเซ็นให้เธอ เธอมาเอาได้ไหม ถ้าเราไม่มา มันก็จะไม่ได้ลายเซ็นของเราก็จะไม่ได้ใช้เราช่วงที่ช่อหยุดช่อก็ต้องปั่นจักรยาน เพื่อที่จะมาเอาลายเซ็นนะคะ แล้วทีนี้มันเยอะมากทุกคนมันกดดันช่อมากๆ มันกดดันมากๆมากๆมากๆช่อทำงาน ได้ค่าแรงเท่ากัน ได้ชั่วโมงเท่ากัน แต่จริงๆ คือช่อทำงานเยอะกว่าชั่วโมงที่ช่อได้จ่ายนะคะ มาก่อนพนักงานล่วงเวลาไอก่อนเวลา1ชั่วโมง แล้วก็ต้องเลิกหลังพนักงานอีก1ชั่วโมง ซึ่งจริงๆอะช่อทำงานอะทั้งหมดอะมัน8ชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจ่ายให้ช่อแค่6ชั่วโมง แล้วทีเนี้ย พอมีปัญหาอะไรพนักงานมาไม่ได้ลูกป่วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้อง standby แทนพนักงานนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าวันนี้คนไม่พอคุณต้องทำงาน ซึ่งช่อไม่ได้หยุดเลยทุกคน จนช่อล้มป่วยไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ หายจากหน้าตอกไป <laughs> หน้าตอกไปนิดนึง คือทำงานจนช่อบอกว่าช่อไม่ไหวแล้วนะ ช่อไม่ไหวช่อไม่ไหวนะ ช่ออยากช่วยแบ่งเบาเธอนะ แต่ว่าภาระมันตกที่ช่อเยอะมาก คือมันเยอะจนเราแบบกดดันตัวเองอะทุกคนก็เลยบอกเพื่อนบอกว่า ไม่เอาแล้ว ขอเป็นแค่พนักงานธรรมดาทำความสะอาดห้องเสร็จคือกลับบ้านทำความสะอาดห้องเสร็จคือกลับบ้านขอแค่นั้นได้ไหมนางก็เลยแบบว่าโอเคนะคะ ก็เลยกลับมาเป็นพนักงานทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าเป็นผู้ช่วยหัวหน้าสนุกไหม ถ้าคนไม่มีภาระสนุกนะทุกคน แต่ว่ามันก็เยอะเกินนะคะ ช่อก็เลยบอกว่าขอไม่เป็นผู้ช่วยแล้วนะ เงินเดือนก็ไม่ได้ต่างกันเลย เงินเดือนเพิ่มมาแค่เดือนละ500นะคะ ตอนนี้เพื่อนช่อที่อยู่บริษัทอื่นไอ้ตอนนี้เพื่อนช่อที่อยู่สาขาอื่นลาออกไปแล้ว คือเขาลาออกจากการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแล้วไปเป็นพนักงานธรรมดานะคะ นางก็แบบว่าเราไม่ไหวอะ่ะ คือเราต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการประชุม เราประชุมกับคนไอเราต้องประชุมกับโรงแรม พอคุยกับโรงแรมเสร็จเราต้องมาประชุมกับพนักงานของเราเอง เราต้องมาอธิบายว่า เออเนี่ยนะ แต่ละวันอ่ะเราทำห้องไม่สะอาดนะ ลูกค้า complain นู่นนี่นั่นเราต้องมาอธิบายนะคะ แล้วมันกดดันนะทุกคนช่อก็เลยแบบ บ่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วแล้ว เราก็คิดย้อนกลับไปนะคะ เราเป็นพนักงานทำความสะอาดเนี่ย อย่างน้อยเวลาเราทำเสร็จเนี่ยช่อทำเสร็จแล้ว แต่เราก็ยังมีเวลาแบบมานั่งพักมานั่งหายใจมานั่งเล่นเกมของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นพนักงาน ansvar คือแก้วต้องหาแก้วต้องเติมแก้วให้แต่ละชั้น ผ้า ต้องมาดูว่าผ้าแต่ละชั้นมีอะไรเหลือต้องจดแล้วก็ลงไปเอาแล้วก็แบกขึ้นมา ซึ่งมันแบบมันเยอะมากฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอลาออกจากเป็นการเป็นผู้ช่วยหัวหน้านะคะ แล้วก็มาเป็นพนักงานธรรมดา ให้ได้หายใจหายคอได้มาอัดคลิปได้มาเจอเพื่อนฝูงในช่อง YouTube นะคะ ให้ชอบไปแบบนั้นอีกชอบบอกว่าชอบขอ say goodbye นะคะ ขอ bye เลย <laughs> ไม่ไหวทุกคนเหนื่อยมากนะคะ แล้ว เวลาไม่สบายขึ้นมาก็คือแบบ ต้องรับโทรศัพท์ด้วยนะ เวลาเขาโทรไปอย่างเงี้ยถามว่าเออนู่นนี่นั่นรหัสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเออต้องรับโทรศัพท์ตลอดทั้งๆที่ตัวเองไม่สบายเสียงก็แทบจะไม่มี เฮ้ยได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะทุกคนเป็นพนักงานธรรมดานี่แหละไม่ต้องใส่ไข่ใส่ไส้กรอกเป็นธรรมดาที่พิเศษมากๆค่ะทำเสร็จก็คือพักทำเสร็จก็คือมีเวลาอัดคลิปได้มาคุยกับเพื่อนนะคะ คิดถึงเพื่อนจังเลย ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปหาทุกคนละค่ะ ไม่ได้ไปหาใครเลยช่วงที่แบบเป็นผู้ช่วยหัวหน้า <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะ ไปแล้ว